ดอกคามีเลียของเราในฤดูหนาวเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เป็นสีชมพูสวยมากๆเลยค่ะ 1 ปีจะออกดอกแค่ครั้งเดียวนะคะ คือในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบเชอรี่กับคุณริชาร์ดอีกแล้วนะคะ ในช่อง CherryRand Rands นะคะก่อนอื่นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะคะ วันนี้เราขอเสนอเมนู ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำขิงนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มาค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมกันเลยค่ะ จะมี แครอทนะคะ มีขิง ซอสหอยนางรม น้ำผึ้ง พริกไทยป่น อกไก่ที่เลือกอกไก่เพราะไขมันน้อยนะคะ แล้วก็มีเกลือและประดับด้วย หอมซอยค่ะ ใส่เกลือ2ช้อนชาค่ะ 1 2นะคะ เกลือ2ช้อนชา ตามด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ1ทัพพีพอค่ะคนนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ ค่ะแล้วก็รอ ใส่ขิงเลยค่ะ ใส่ขิงลงไปนะคะ แล้วก็รอเดือดค่ะ โอเค เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ ใส่แครอทลงไปก่อนที่จะใส่ไก่นะคะ เพราะแครอทสุกยาก เพิ่มเบต้าแคโรทีนหน่อยนะคะ ก็ปิดฝาไว้ค่ะ เมื่อแครอทใกล้สุกแล้วนะคะ เราใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอไก่สุกใช้ได้เลยค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเสิร์ฟแล้วค่ะ นะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะไก่ อันนี้เราทานกับ มาเริ่มทานกันเลยค่ะ นะคะหน้าตาไก่นี้นะคะ How's the taste? อร่อยไหม ชิมแล้วบ้าง อร่อยไหม
อร่อย
นะคะ
The ginger's lovely.
คุณพ่อบานบอกว่า ขิงอร่อยมาก
Please remember to like, share and subscribe.
หน่อยหน่อยเลยเออดูพ่อ